อาจารย์แมวนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอาจารย์ที่ดังในโซเชียล เพราะว่าอาจารย์ให้มา4งวดติดต่อกัน ถือว่าตอนนี้นะคะมีหลายช่องที่เข้ามาติดตามอาจารย์ ตอนนี้เกาะกระแสอยู่ที่อาจารย์แมวนะคะเอสได้ให้ FC ได้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ข้างนอก และก็ที่อยู่ตามร้านค้า ตอนนี้มีร้านค้านะคะมาเปิดร้านขายอยู่ที่สวนของช่างจรวด เพราะว่ามีคนมากราบไหว้ปู่องค์ดำนะคะ ก็ทยอยมาขอบุญบารมีจากปู่บางท่านก็ มาแก้บนนะคะ ก็ถูกกันเยอะ แต่ที่นี่นะคะ FC มีแม่ตะเคียนด้วย ก็รักษาดูแลปู่องค์ดำอยู่ที่นี่แม่ตะเคียนทอง งวดที่ผ่านมานะคะ FC 504 503 เข้าเต็มเต็ม3ตัว งวดนี้ติดตามได้ FC เข้าไปดูได้เลยค่ะ EP 1 ที่แอดปล่อยไปแล้ว เลขของช่างกุหลาบนะคะ ติดตามแม่ตะเคียนทอง 4ติดตามแอดคนมีฝันเลขเด็ดไม่ลับบอกต่อ วันนี้แอดมาติดตามเลขของอาจารย์แมว ท่านจะมาเข้าส่งปู่องค์ดำแสนสิริจันทราที่สวนของช่างจรวดค่ะ แอดมายืนอยู่ที่เสาต้นตะเคียนที่แอดได้ลงคลิปให้ FC นะคะ วันนี้มาขอพรและก็มากราบแม่ตะเคียนทองอุไรนะคะ แล้วตอนนี้อาจารย์แมวมาถึงแล้วแอดจะเข้าไปดูการทำพิธีที่จะเข้าส่งวันนี้ขอเลขต่องวดให้กับ FC งวดที่ผ่านมาอาจารย์แมวให้ 864 ถือว่าหลุดนะคะ งวดนี้อาจารย์แมวมาขอต่องวดเลยกับปู่องค์ดำนะคะ ปู่องค์ดำนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสร้างนะคะ ฐานก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สร้างองค์ใหญ่นะคะ สูง 3 เมตร ยาว 9 เมตร พร้อม งบประมาณตอนนี้ก็อยู่ที่ 300,000 บาทนะคะ ถ้าใครที่อยากจะมีจิตศรัทธาร่วมสร้างด้วยกันนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ช่างจรวดนะคะ 098 121 5055 098 121 5055 นะคะ ตอนนี้ก็ทำฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปู่องค์ดำตอนนี้ อาจารย์แมวก็กำลังจะปักธูปนะคะ น่าจะขอทำพิธีนะคะ ปักธูปพระแม่ธรณี ตอนนี้อาจารย์นะคะ ถ้าใครได้ติดตามคลิปของเอสนะคะ 505 ที่อาจารย์แมวให้ออกเลขเพื่อนบ้าน 50 นะคะ FC วันนี้อาจารย์จะให้ตัวเลขต่องวดเลยนะคะ FC ติดตามกันได้ เพราะว่าแอดมาถึงอาจารย์แมวจะขอตัวเลขเข้าส่งวันนี้นะคะ
จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามกันสดๆนะครับไปที่ เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืม
สาธุสาธุสาธุวันนี้แอดคนมีฝัน และก็อาจารย์แมวจะมาขอทำพิธี ขอตัวเลขที่ศาลปู่องค์ดำนาคราชนะคะ บ้านเลขที่อยู่ในศาลปู่องค์ดำ19/25ค่ะ FC
โทรศัพท์อยู่ในถุงบ่
มาแล้วค่ะ FC
สาธุสาธุนะ ท่านรอไว้เขียน
ปู่องค์ดำเข้าแล้วนะคะ FC
ดู
มาแล้วค่ะ FC อยู่ที่มือนะคะ FC
ดูมืออาจารย์ ดูมือ ดูมือนะ
สี่
สี่
สี่นะคะ
ดูมือนะ
สี่ เลขสี่นะคะ FC
ดูมือนะ ดูมือครับมา
สี่ สี่
สี่อะไร
สี่สี่
สี่ สี่ เก้า
สี่เก้า
สี่เก้า
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
493
สี่
493
สี่เก้าสาม สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
ก็ไปจงขอนิมนต์ท่านลงมา เอาปริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ภาพลูกศิษย์ลูกหางท่านอยากจะทราบว่าจะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน 3
3 4
3 4
3 4
4 3 4 3
4 3
เป็นศูนย์นำไหมนะ034
034
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
4 3 4 3 4 4 3ครับ
3 4
7ใช่ไหม
80หรือเปล่า
8
ไป70
7 7
เดานะคะตอนนี้ FC
เที่ยวนี้เพิ่นบอกว่าเอาให้ได้เด้อลูกเด้อเที่ยวนี้มารอบนี้เพิ่นบอกว่าให้ตัดสินใจเอา
ครับ
เฮ็ดจังไดก็จะได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปได้อลูกเบิ่งเอาให้ดีเด้อที่นี่เพิ่นบอกว่าสามตัวบนเบิ่งเอาให้คัก
4 4ค่ะ FC
4ครับ
4 9
4 8 3
4
4 9 3
ครับ
493
493
493
493มันเป็นอย่างนี้สองครั้ง
493
สูบยานะครับ ขอสูบยานะครับผม
อย่างตองไม่ได้พอมากเบอร์
493
493
493เด้อ
493 เหมือนกัน
เสียงจะนิดนึง
เสียงเนาะเสียง493
493เหรอ
ถ้า
493
นิมนต์นำเข้ามาถ้าสู่นี้ดวงจิตใจน้อง
3ทำแบบนี้
บ่ว่าแต่จะอยู่ในแห่งหนตำบลใดก็ดี หรือว่าอยู่ในจักขุทวารก็ดี
9
จงขอ
3
เหมือน483อะเหมือน483
เห็นเป็นอะไร
483
483ไม่ใช่493ก็เห็น
ทำไมตาเห็น4แล้วก็4แล้วก็3 4
สาธุสาธุเตรียมรอเลยเด้อ เดี๋ยวก็ได้สองตัวเมื่อกี้ได้สามตัวบนแล้ว
ครับ
ที่นี่พร้อมทั้งผู้ข้าเอง
ครับ
ที่มาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาขออีหยังนำมากมายพอ
ครับ
อยากมาขอโชคขอชัยคือขอสามตัวบนสองตัวล่างขอให้มันเป็นจริง บ่ว่าแต่สิอยู่ทุกทั่วแห่งหนตำบลใดก็ดีให้เพิ่นได้ มากราบมาไหว้มาสักการะบูชา ลูกเต้าเหล่าหลานได้เฮ็ดได้สร้างขึ้นมา ก็ขอให้มีชื่อมีเสียง บ่ว่าแต่สิอยู่ไสก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดี หรือว่าอยู่แห่งหนตำบลใดในจักขุทวาร ให้ได้มากราบมาไหว้ ญาพ่อ ผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชก็ดีที่ผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาขออีหยังนำมากมายพอ อยากมาขอโชคขอชัยคือขอสามตัวบนสองตัวล่าง เบิ่งให้มันคักๆเบิ่งให้มันดีๆพอ
ตัวไหนเนาะ ดูมือดูมือ
ดูมือเด้อดูมือครับ
สี่ สี่อะ
สี่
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 48อะ ไม่ใช่44 444
สี่สี่
449 3 493
493
493
44เด้อท่านผู้ชมที่พิมพ์มาเนี่ยนะครับ
493ค่ะ 44
เนี่ยมาแล้วสองตัวมาแล้ว
สองตัว 43
ล่าง 43ล่าง
43ล่าง
43
43ล่าง
ล้านปึ๊ก
493 43ค่ะ FC
43
ที่นี่คือเข้าอกเข้าใจบ่ ถ้าบ่เข้าใจก็เอาสมุดมา
ปากกาเห็นไหมครับผม
ท่านเขาจะได้แล้วปู่เอ้ยลูกหลานปึก
แต่สีนี่ก็ชัดเนาะ
จงขอนิมนต์ให้ท่านลงมา จับหัวยังเข้ามามีแก่ธรรมสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี ครับจงขอนิมนต์ท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบจงขอนิมนต์ให้ท่าน บอก มา
อาจารย์เขียนให้ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้นะ
เดี๋ยวรออาจารย์เขียนสักครู่นะคะ
อาจารย์เขียนให้ดูชัดๆ
493
493
493 นะครับ 493ตามด้วยสาธุแล้วก็43
43
สาธุโชคดีดูนะครับ เห็นกันชัดๆ 493 43เลยท่านผู้ชม
493แล้วก็43นะครับ
นะคะ FC 493 อาจารย์เขียนให้เลขท้าย 2 ตัวก็จะเป็น 43งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะ FC อาจารย์แมวเข้าทรงก็ขอตัวเลขกับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชที่สวนของช่างจรวดตอนนี้ก็ถือว่าอาจารย์นะคะทำพิธีเสร็จแล้ว ได้ตัวเลข
ลงไปก็ให้มีแต่
ได้ตัวเลขให้กับ
ความสำเร็จลุล่วงเด้อ
FC นะคะ ช่องคนมีฝันก็ติดตามได้นะคะ เลขอาจารย์ 493 4994 9339 และ
ขอให้เพิ่นได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อให้มีโชคมี
4334 ค่ะ